หน่วย ชุมชนน่าอยู่
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูทิพย์ก็จะมาสอนเรื่องชุมชนน่าอยู่ต่อจากเมื่อวานนะคะ ชุมชนน่าอยู่หมายถึงบุคคลหรือเอ่อคนเยอะๆที่มารวมกัน มากๆเราจะเรียกว่าชุมชน คราวนี้เมื่อวานนี้ครูทิพย์ได้สอนไปแล้วว่ามีสถานที่สำคัญในชุมชน เช่นตลาด วัด โรงพยาบาล สถานีตำรวจนะคะ วันนี้ครูทิพย์ก็จะมาอธิบายความสำคัญของสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนนะคะ เช่นตลาด ตลาดเอ่อเป็นสถานที่ที่ให้พ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาขายนะคะ แล้วเราก็ไปจับจ่ายใช้สอยหรือไปซื้อสินค้าต่างๆมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้เรียกว่าตลาดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวัดค่ะ วัดหมายถึงเป็นสถานที่ที่ให้ประชาชนทุกคนได้มาทำบุญนะคะ ตักบาตรทำบุญเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจแห่งศรัทธาธรรมนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าวัดก็อยู่ในชุมชนเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็เป็นที่ศูนย์รวมของชุมชนเหมือนกันนะคะ เวลาเจ็บไข้หรือไม่สบายนะคะเอ่อก็จะมาที่โรงพยาบาลกันค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญในชุมชนเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสถานีตำรวจ สถานีตำรวจก็จะมี ให้ตำรวจอยู่ ตำรวจก็จะอยู่ในสถานีตำรวจให้ เพื่อให้ เอ่อประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะคะ ได้ไปร้องทุกข์หรือได้ไปเอ่อแจ้งความ เพื่อที่จะดูแลชุมชนให้สงบสุขนะคะค่ะ วันนี้นะคะครูทิพย์ก็ บอกเรื่องความสำคัญของชุมชนไปแล้วนะคะ สถานที่สถานที่ต่างๆค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่อง การอยู่ร่วมกันในชุมชนให้อยู่อยู่อย่างมีความสุขนะคะ ค่ะ วันนี้ครูทิพย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกค่ะ สวัสดีค่ะ